ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับรถ camping van คันนี้นะครับสามารถที่จะจอดนอนในเวลากลางคืนได้กี่ชั่วโมงนะครับด้วยแบตเตอรี่นะครับ2ก้อนนะครับก้อนละ680แอมป์นะครับ2ก้อนก็เป็น360แอมป์ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับมี อุปกรณ์มาครบก็คือ balance cell กับ BMS นะครับตัวนี้เป็น BMS นะครับพร้อมนะครับตัวนี้เป็น balance cell นะครับทั้งหมด360 แอมป์นะครับ รถคันนี้เป็นรถตู้หัวจรวดนะครับ toyota หัวจรวดนะครับ ระบบแอร์ตัวนี้นะครับชุดเทอร์โมตัดเป็นชุด ระบบของดิจิตอลนะครับสามารถที่จะปรับความเร็วของ มอเตอร์พัดลมได้นะครับถ้าหากว่าความเย็นของแอร์ในห้องโดยสารมีความเย็นที่เราต้องการแล้วระบบ พัดลมจะ ลดความเร็วรอบลงโดยอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเราลองทดสอบดูนะครับว่าสามารถที่จะนอนกลางคืนได้กี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบกันเลยนะครับขณะนี้นะครับเวลา ประมาณ6 โมงเย็นพอดีนะครับ6 โมงเย็นกับ3 นาทีนะครับกับแบตเตอรี่360 แอมป์คู่นี้นะครับว่าจะสามารถจอดนอนในเวลากลางคืนได้กี่ชั่วโมงนะครับรถตู้คันนี้เป็นรถตู้หัวจรวดนะครับกับระบบดิจิตอลคือระบบนี้สามารถที่จะปรับความเร็วรอบของมอเตอร์ได้ตามอุณหภูมินะครับ แต่เดี๋ยวเราลองทดสอบกันเลยนะครับ นะครับระบบเริ่มทำงานเลยนะครับเราจะตั้งไปอุณหภูมิไปที่ 17 องศานะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะ ดูกันเป็นระยะระยะนะครับว่าเราจะได้ ชั่วโมงในการทำงานของ ระบบแอร์ชุดนี้ได้กี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้นะครับเวลาผ่านไปนะครับ45 นาทีนะครับเราเริ่มสตาร์ทตั้งแต่6 โมงนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่19นะครับ19 องศา C นะครับ โวลต์เหลืออยู่ที่ นะครับ 12.77 นะครับกระแสที่ถูกใช้นะครับ 46.8 นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่18นะครับตัวจุดก็คือคอมแอร์นะครับถ้าจุดหายไปแสดงว่าคอมแอร์ไม่ทำงานนะครับ ระบบจะตัดการทำงานนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิเหลืออยู่ที่ 18 เราตั้งไว้ 17 องศานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในช่วงจังหวะที่คอมแอร์ตัดการทำงานนะครับ ตอนนี้นะครับถูกตัดการทำงานแล้วครับ จุดหายไปนะครับโวลต์อยู่ที่ 13 นะครับ 13.9 นะครับ แอมป์นะครับแอมป์อยู่ที่ 4 นะครับ 4 แอมป์นะครับแอมป์ที่ถูกใช้ไปขณะคอมแอร์ตัดอยู่ที่ 4 แอมป์นะครับ ตอนนี้นะครับแอร์เริ่มนะครับคอมแอร์เริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสียงมอเตอร์นะครับ ก็ปรับให้มีความแรงของมอเตอร์เพิ่มขึ้นมาเป็นจังหวะที่ 2นะครับ กระแส นะครับ โวลต์นะครับโวลต์อยู่ที่ 12.7 นะครับ กระแสอยู่ที่ 47.8 นะครับ อุณหภูมิลงมาที่ 18 นะครับ คอมยังทำงานอยู่นะครับ คอมยังทำงานอยู่นะครับ กระแสถูกใช้นะครับ 46.8 นะครับ 46.9 นะครับ ครับเรามาดูกันต่อนะครับ ขณะนี้นะครับเวลา 5 ทุ่มกับ 20 นาทีแล้วนะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารก็อยู่ที่ 17 องศา นะครับคอมแอร์ตัดการทำงานนะครับโวลต์ที่เหลืออยู่ 12.79 นะครับ กระแสที่ถูกใช้ณขณะคอมแอร์ไม่ได้ทำงาน 3.8 นะครับ คอมแอร์เริ่มทำงานนะครับ จุดนะครับ จุดแสดงถึงคอมแอร์เริ่มทำงานนะครับ โวลต์นะครับโวลต์ตกลงอยู่ที่ 12.48 นะครับ กระแสที่ถูกใช้ 42.5 นะครับ โวลต์ในช่วงขณะนี้นะครับที่ผ่านมานะครับ เป็นช่วงที่แข็งที่สุดนะครับ เป็นช่วงที่แข็งมากนะครับ ของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตคู่นี้นะครับ เพราะว่าใช้เวลา อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเลขค่อยๆขยับลงช้ามากนะครับ จาก 12 ประมาณ 12.7.8 เนี่ยรู้สึกว่า จะขยับลงตัวเลขจะขยับลงได้ช้ามากนะครับ แต่รถตู้คันนี้นะครับ ตู้คอยล์เย็นนะครับ เป็นตู้ที่มันมีสองโบขนาดใหญ่นะครับ มีความเร็วรอบของมอเตอร์ค่อนข้างสูงนะครับ จะกินกระแส อยู่พอสมควรนะครับ ต้องขอแจ้งตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าคันไหนที่มันมีตู้คอยล์เย็นเป็นโบ ตัวเดียวนะครับ เป็นมอเตอร์ตัวเดียวนะครับ การกินกระแสของ ไฟนะครับ การกินกระแสของระบบมันก็จะลดน้อยลงไปพอสมควรนะครับ ประมาณ 3-5 แอมป์แน่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่า จะใช้งานได้ขนาดไหนอย่างไรนะครับ ครับเรามาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกับ 20 นาทีนะครับ เราได้เปิดแอร์มาทั้งหมดเป็นเวลา 6 ชั่วโมงกับ 20 นาทีแล้วนะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารก็อยู่ที่ 17 องศานะครับ โวลต์ที่เหลืออยู่นะครับ 12.7 นะครับ แอมป์ที่ถูกใช้ตอนนี้คือคอมแอร์ตัดคือ 3.7 นะครับ ตอนนี้คอมแอร์เริ่มทำงานนะครับ กระแสที่ถูกใช้นะครับก็อยู่ที่ 42.5 นะครับ โวลต์ที่เหลืออยู่ 12.40 นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 18 นะครับ 18 องศานะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับแบตเตอรี่คู่นี้แข็งจริงๆนะครับ ในช่วง 12.7 นะครับ ช่วงนี้ 16 12.6 12.7 นะครับ 12.8 นี้นะครับ แบตเตอรี่ช่วงนี้แข็งจริงๆนะครับตัวเลขจะไม่ค่อยลงนะครับ ลงแต่ช้ามากนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ครับตอนนี้นะครับแอร์ของเราได้ดับลงแล้วนะครับ ในเวลาตี 3 กับ 15 นาทีนะครับ เป็นเวลารวมทั้งหมดนะครับ 8 ชั่วโมงกับ 15 นาทีนะครับ BMS ได้ตัดการทำงานของแบตเตอรี่ลงนะครับ balance cell ก็ปิดตัวเองลงนะครับ จากตอนนี้ก็ดับลงแล้วนะครับ สรุปได้ว่านะครับแบตเตอรี่ 360 แอมป์ 10 แอมป์ 2 ก้อนนี้นะครับ สามารถที่จะเปิดแอร์นอนกลางคืนได้อยู่ที่ 8 ชั่วโมงกับ 15 นาทีนะครับ เอาเป็นข้อสังเกตนะครับ อันนี้คือการทดลองนะครับ การทดลองเท่านั้นนะครับ อาจจะมีปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายปัจจัยนะครับ ในเรื่องของแอมป์แบตเตอรี่ มอเตอร์ และก็อุณหภูมิภายนอก และอีกปัจจัยหลายปัจจัยนะครับ เอาเป็นข้อสังเกตก็แล้วกันนะครับ ในการทดลองครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ มีสิ่งดีๆ ผมจะมานำเสนออีกนะครับ ขอขอบคุณครับ